อลังการมากนะคะ
วัดถ้ำผาแด่นนะคะเป็น
อลังการงานสร้างคือแบบ
ดินแดนแห่งศรีเทพแห่งแดนอีสานนะคะ
ดู
ศรีเทพแห่งแดนอีสานนี่เป็นวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็น เมืองที่
ดูพี่ตุ๊กดู
ล้วนแต่มีครูบาอาจารย์
ธรรมชาติลื่นร่มรื่นไปหมด
นะคะระดับตำนาน สกลนครนี้ใครที่เป็น
แล้วเขารักษาได้เนาะดูสิ
นะคะชาวพุทธที่ได้ศึกษานะคะ
ดูแลนี่ทำอย่างดีเลยนะเนี่ย ดูทำกระถาง
ครูบาอาจารย์ รูปหลายรูปเนาะตั้งแต่สมัย เป็น100 ปีบ้าง 40-50 ปีมาบ้างเนี่ย
ต้นไม้เขา
จะได้รู้จักจะรู้จักพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะ
พระอาจารย์มั่นซึ่งเป็นครูอาจารย์สายป่า
อันนี้เป็นพระนอนนะนี่น่าจะสร้างยังไม่เสร็จ
สายกรรมฐาน ของ
วันนี้พระนอน
เมืองสกลนครทุกคนที่หลั่งไหลมากราบ
พี่ตุ๊กนี่พระนอนอยู่ตรงนี้
เดินตามรอยเท้ารอยธรรมของ
องค์พระนอน
ท่าน วัดถ้ำผาแด่นก็เหมือนกัน
ตรงนี้จะเป็นพญานาคกับ
ครูบาอาจารย์นะคะได้มานะคะ ปรากฏภาวนาบรรลุธรรมที่นี่ก็หลายรูปดังที่ได้นำเรียนเนาะได้นำเรียนให้กับสาธุชนได้ทราบท่านมาที่นี่ท่านได้มาเดินอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่น
ถ้าตามสีวันเกิด
ทุกอนูพื้นที่นะคะทุกอนูพื้นที่จะอบอวลไปด้วยรอยเท้ารอยธรรมของครูบาอาจารย์ฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะคะ ทุกคนรู้จักเนาะครูบาอาจารย์สายป่าสายกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านมาที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะจำศีลภาวนาปฏิบัติกรรมฐานอยู่บนเขาในถ้ำนะคะในถ้ำนะคะข้างบนเนาะขึ้นไปจากนี่ไปก็ประมาณ
นี่เป็นพญาครุฑ พญาครุฑ
4-5 กิโลนะคะมี ปรากฏเป็นตัวหนังสือไว้บ่งบอกไว้ชัดเจนนะคะบ่งบอกไว้ชัดเจนว่าเป็นสถานที่ของครูบาอาจารย์ได้มานั่งภาวนานะคะอยู่ที่นี่เนาะงั้นวัดถ้ำผาแด่นในการก่อสร้างศาลาทุกหลังในการดูแลพื้นที่
ต้องลอดตรงนี้นะ
ทัศนียภาพ
อุโมงค์
ได้ดูนะคะ
มองต้นไม้
ด้วยว่านะคะ ครูบาอาจารย์ได้หนุนนำได้ช่วยเหลือเทวดาได้คอยช่วย
ตรงนี้เป็นพญานาคพญาครุฑ โยนเหรียญตรงนี้ก็ได้นะคะ พญานาคอยู่ตรงนี้ที่เขาปั้นไปดูหรือยังคะ
กระเป๋า
พี่ตุ๊กมาดูพญานาค
ล้านก็ใส่ได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
สาธุสาธุค่ะ
องค์พระ นี่นะคะ
กระเป๋าเงินร้อนกระเป๋าผ้า
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นเหมือน พระธาตุอินแขวนอะ ตรง ที่พระธาตุอินแขวนอยู่ข้างบน มีพญานาคอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามุมสวยนี่ต้องไปถ่ายจากฝั่งโน้น ใช่ค่ะ ต้องไปอยู่มุมนั้นนะจะถ่ายออกมาสวย
ท้าวเวสสุวรรณนะคะต้องมาท้าวเวสสุวรรณ
มีรอยพระพุทธบาทนะคะ
วัดจุฬามณีโด่งดังมากค่ะ
แต่ต้องมุมโน้นนะคะ จะสวยตรงพญานาคตรงเนี้ย
ใช้ได้
เขาจะปั้น เขาจะแกะจากหินนะคะ
ถือว่าสุดยอด
ตรงโน้นจะมีร้านกาแฟค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ ข้างบนก็จะเป็น นี่นะคะ วิวสวยมาก อันนี้ วิวสวยมากค่ะตรงนี้ ครั้งที่ 4แล้วที่มาตรงนี้